ครับผมอ้นหัสดินนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามา แพ็คแหนแดงนะครับ ส่งให้กับลูกค้านะครับ ที่จริงวันนี้ยอดจองกว่า100กิโลนะฮะยอดจองกว่า100กิโลแต่ว่าเบื้องต้นก็ตักมาได้แค่นี้นะครับ มันไม่รู้ว่าจะได้สักกี่กิโลก็มาลุ้นดูอีกทีนะฮะก็ตาก นะมันจะต้องตากแห้งก่อนนะครับ สักอย่างน้อยเนี่ย 4-5 ชั่วโมง หรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือ1คืนนะครับ1คืนเนี่ยจะพอดีมันจะทำให้แหนเนี่ย มันสะเด็ดน้ำนะครับสะเด็ดน้ำก่อนที่จะแพ็คส่ง เพราะว่าถ้า ตักมาทั้งเปียกนะครับ แล้วก็ส่งเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้แหนเนี่ย เน่าได้นะครับ อาจจะทำให้เน่าได้นะฮะก็จะต้อง สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ อันนี้ก็สะเด็ดน้ำพอสมควรแล้วก็จะถึง ขั้นตอนการแพ็คแล้วนะครับก็เตรียมแพ็คส่ง วันนี้เบื้องต้นก็ น่าจะขอให้ได้สัก 40-50 โลก่อนก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ
ประโยชน์ของแหนแดงนะครับ ก็สามารถใช้ผลิตปุ๋ยนะครับ นะฮะทำเกษตรอินทรีย์นะฮะช่วยลดวัชพืชในนาข้าวนะครับ ที่หลักๆสำคัญก็คือเป็นอาหารสัตว์นะครับ อาหารปลาอาหารเป็ดนะฮะหมูนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะประหยัดต้นทุนนะครับ ช่วยได้เยอะมากนะฮะ ลดค่าใช้จ่ายได้พอสมควรนะครับ ก็สนใจนะครับก็สามารถทักทางเพจได้เลยนะฮะราคากิโลกรัมเพียง59 บาทเท่านั้นนะฮะ ก็ทักทายเข้ามาได้เลย หรือสอบถามการเลี้ยงวิธีการเลี้ยงนะฮะหรือวิธีการเพาะขยายพันธุ์ก็สามารถ ทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ